เอาละครับมาถึง อี พี สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะกะจะรวมให้ในคลิปที่แล้ว แต่พอดีว่าดูแล้ว โอ้โห เวลามันก็ปาไปจะ สิบห้า นาทีแล้ว ถ้าเกิดเอาไปบวกรวมกับอันนี้อีกเนี่ย น่าจะ สามสิบ นาทีคงจะต้องมี แล้วก็น้องๆน่าจะไม่มานั่งดู เดี๋ยวพอกดข้ามกันก็ไม่เข้าใจนะ ก็เลยขอให้ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ
คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก
กล่องสุ่มโกโจงบ สี่สิบเก้า บาท มาดูกันจะได้ไหม มีการันตีด้วย มีโกโจด้วยทุกคนโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ มีไก่เพชรขายราคาถูก ไก่ตัว secret เพียบ ไก่ mythic และตัว shiny ก็มี มีเพชรขายด้วย รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าและมีแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้า status นะครับของตัว Strength นะเอาจริงๆเนี่ยตัว Strength เนี่ยไม่ได้มีเอ่อ passive ที่เยอะเหมือนอ่าโฟกัสหรือเทคนิคหรือเลือดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น อ่า skill นะครับ skill ที่เอาไว้ combo หรือว่าเอาไว้สู้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวนั้นเลยนะ จะมี passive เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ก็มาเริ่มเลยดีกว่านะครับ อย่างตัวแรกครับ Strength Awaken นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมพูดเลยว่าสำคัญมากๆ ผมเคยคิดว่ามันไม่สำคัญเหมือนกันนะ สมัยที่เล่นสายเวทแบบจ๋าๆเลยเนี่ย ผมไม่มาแตะ Strength แม้แต่ point เดียวเลยนะครับ จนมาเออนั่งแปลนั่งอ่าน skill นะครับ เจ้าตัว Strength Awaken ตัวนี้นะครับ มันจะทำการ Awake Skill Q เราก็คือสามารถจาก Dash ทีเดียวเนี่ย ทำการ Double Dash ได้หรือว่าสามารถกด Q ได้สองทีติดนะครับ แล้วก็จะแถมเจ้าตัว Skill Rising Kick มาให้อีกหนึ่ง skill เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลอง dash ให้ดูก่อนนะครับว่าก่อนอัพเป็นยังไงนะครับ อ่ะ มาดูกัน อ่า นี่นะ ดูนะ อ่า จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อ่า เฮ้ย ไอสัตว์เมื่อกี้เข้ามายังไม่ bug เลยมึง bug เหี้ยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่า dash กันใหม่นะ เมื่อกี้พอดีว่าแอนิเมชันมัน bug นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกด Q นะ ป๊าบ เห็นไหม ผมจะกดได้แค่ทีเดียวนะ นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงไม่รู้จะได้ยินไหมนะ เนี่ยอันนี้คือผมกด Q อยู่นะครับ อ่ะแค่นี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาอัพกันดูนะ โอเค หลังจากลองอัพ เดี๋ยวผมลอง dash ให้ดู อ่า เห็นไหมสองที่ติด เห็นไหมครับ ความพลิ้วไหวเนี่ยมันจะมีมากขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พี วี อี หรือว่า พี วี พี เนี่ยผมมองว่าการที่เรา dash ได้สองจังหวะยังไงมันก็คุ้มกว่าเพิ่มโอกาสหลบ skill ได้มากกว่า หรือว่าพุ่งไปหาเขาได้มากขึ้นก็ได้เปรียบนะครับ แนะนำนะ ไม่ว่าจะเล่นสายอะไรยังไงก็ต้องมีนะครับ ต่อมาครับจะเป็นตัว Strength Increase นะครับ ก็คือเพิ่ม Damage Melee นะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนชอบถามเข้ามาเหมือนกันว่าเออพี่ครับ ถ้าอยากจะเพิ่ม damage ดาบต้องอัพ Strength ไหมอัพ Strength เนี่ยจะเพิ่ม damage ดาบหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้ผมลองให้ด้วยละกันนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นสายไสยเวทที่ใช้ดาบ ซึ่งเอาจริงก็รู้สึกว่ามันแรงอยู่แล้วนะ เลยไม่รู้ว่าถ้าอัพ Strength เนี่ยมันจะช่วยไหมเออผมใช้อยู่พอดีเลยนะกระบองโทจินะครับ ตอนนี้ก็ mastery เวลสองเดี๋ยวลองตีดู มาปัก เก้าสิบเก้าจุดแปด อืมขออีกที มาลงมา เก้าสิบเก้าจุดแปด เก้าสิบเก้าจุดแปด โอเค เดี๋ยวผมลองอัพดูนะ โอเค แล้วเดี๋ยวลองฟาดเลย ร้อยสองเฮ้ย เพิ่มว่ะ
เฮ้ย เพิ่มมา สาม
ก็โอเคนะ โอเคอุ้ยแบบนี้สายหมัดก็ลูกเล่นเยอะเลยอะ่ะ เยอะเลยโอ้โหอัพ Strength แอบคุ้มเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น
โอ้โฮ ลาภปากเลย <chuckles>
แรกแรก แรกแรกๆคิดว่าเทคนิคจะโกงเออ พอมาดูดีๆ Strength นี่ก็แอบมีความโกงขึ้นมามั่งแล้วนะ เอาจริงๆนะครับอ่ะโอเค เมื่อคุณอัพตัวนี้นะครับ มันจะปลดล็อก skill ล่างและ skill บน เดี๋ยวตรงนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ตัวแรกครับ Triple Kick จะเป็นการเตะ สามช็อตติดต่อกัน ตัวนี้เนี่ยเอาไว้อ่า combo นะครับ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูด้วย เดี๋ยวอัพมาก่อนนะครับ เสีย สิบ point นะ มา ต่อมาครับ จะเป็นตัว Spin Kick นะครับ ตัวนี้จะเป็น Heavy Attack Kick นะ มันก็คือการเตะหนัก คือตัวนี้ถ้าเตะแล้วมันศัตรูจะกระเด็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอัพมาก่อน เดี๋ยวลองใช้ดู โอเค แล้วมาดูข้างล่างครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นท่า อ่า ผมขอเรียก uppercut แล้วกัน มันเป็นการงัดขึ้นไปข้างบนนะครับ จะเป็นการ combo กลางอากาศ ตัวนี้จำเป็นมาก ใครเล่น Strength ต้องมีนะครับ ต่อมาครับ Axe Smash นะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าถ้าเอาง่ายๆไอตัวนี้งัดขึ้น ไอตัวนี้ก็คือทำหน้าที่ตบลงมานะครับเดี๋ยวตรงนี้ใช้ให้ดู ต่อมาครับ Strength Increase ขั้น สอง ก็อัพไปเลยนะครับ ต่อไปครับ Eagle Style นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น skill อันนี้ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวไปลองให้ดูเหมือนกัน อ่ะ อัพมา ต่อมา Shoulder Throw อันนี้จะเป็นท่าจับทุ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลย Judo Throw อันนี้จะเป็นการเคาน์เตอร์ ซึ่ง อืม ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ คือเกมนี้มันจับจังหวะเคาน์เตอร์ยาก แต่ถ้าน้องเซียนจริง อัพมาก็ดี น่าจะได้ใช้อยู่นะครับ อัพมา ต่อมาครับ Lust Mastery นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการ awake skill พุ่งครับผม อ่า มาแล้วความโกง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพุ่งให้ดูก่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักท่าพุ่งอยู่แล้วกด E ค้างครับ เห็นไหม เล็ง แล้วก็ปล่อย นี่คือท่าพุ่งก่อนที่เราจะทำการ awake ครับ แต่ว่าหลังจากที่คุณอัพ Lust Mastery ไปแล้วเนี่ย มันจะ awake ท่านี้ครับ เมื่อคุณกดท่า E หรือท่าพุ่งชาร์จสองวิขึ้นไป มันจะเปลี่ยนการพุ่งเป็นการวาร์ปไปหาตรงหน้าเลย ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งโคตรโกง ถ้าใน พี วี พี นะ ใน พี วี อี เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ใน พี วี พี คือโกงเลยดูนะฮะ นี่ครับ มาหาเลย โกงมาก มากมาก เออ แม่งโคตรน่าเกลียดอ่ะผมลง
ครับ
พี วี พี มาวันนี้คือสู้ไม่ได้เลยเจอเนี่ยนะครับ เนี่ยโทจิแม่งเล่นแล้วแม่งก็ใช้เนี่ยว้ามา combo ผมรัวๆ แต่ก็เรียบร้อยครับ โทจิแดกมุราสกิไปสามลูกแตก <laughs> แม่งบอก
ลง
<laughs> แม่งบอกแฟร์เหรอที่มึงทำแบบนี้
เออ
กูก็เลยบอก yes แล้วก็พิมพ์ easy ไป
<chuckles>
ไอ้เหี้ยร้องเลยอ่ะ <laughs> แฟร์ดิไอ้สัก
แฟรี่ผมวาร์ปได้
เออ ก็ก็กูนักเวทเนาะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย มึงไม่ให้กูใช้มุราสกิ มึงให้เอากูเอาหมัดไปแลกเหรอไอ้เวน <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค กลับมาต่อกลับมาต่อ นะ อันนี้เรื่องจริงนะที่เล่าเลย
อือฮึ
<laughs> โอเค ต่อมาอัพ strength ก่อน อ่ะ เพิ่ม damage melee เหมือนเดิมนะครับ ต่อเป็นจะท่า ทุย ต่อไปนะครับ จะเป็นท่า โฟสไตล์เหรอ โฟลิสไตล์หรือเปล่า ท่านี้ผมไม่เคยเล่น เดี๋ยวลองอัพมา นะครับ แล้วก็อัพไป แล้วต่อมาครับ Rib Breaker นะครับ ท่านี้เนี่ยมันจะทำการ awake อ่า ตัว R ของเรา หรือว่าต่อยหนักนะครับ เดี๋ยวผมต่อยหนักให้ดูก่อนนะ นี่แบบนี้ ศัตรูเนี่ยจะแค่กระเด็นเห็นไหม แล้วก็คือจบไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดคุณอัพตัวนี้มานะครับ ปั๊บ มันจะเป็นการต่อยเจาะเกราะนะครับ ปักเห็นไหม นี่ศัตรูจะติดรูปหัวใจแตกนะครับ มันเป็นการเจาะเกราะนะครับ ถ้าอัพเยอะเนี่ยก็แค่อยู่นานขึ้นนะ เอาจริงๆไม่ได้ค่อยช่วยเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยอัพอัพทีหนึ่งอยู่สองวิ อัพอีกทีอยู่สามวิ แล้วอัพขั้นสุดท้ายนี่อยู่สี่วิ เอาจริงๆตัวนี้มันแอบไม่คุ้มอ่ะ คือทุกคนไม่ค่อยต่อยหนักกัน ทุกคนไม่ค่อยเล่นตัว R อืม ผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพ เพราะว่าถ้าเกิดอัพทีเดียวเนี่ยมันอยู่สองวิ มันเจาะเกราะแค่สองวิอ่ะ คือรับ damage เพิ่มขึ้นแค่สองวิ ผมไม่รู้ว่า มันจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้ยังไงเหมือนกัน เอาจริงๆนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองคนละกัน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่ นะครับ โอเค และสุดท้ายแล้วนะครับ Super Sonic Dash ตามชื่อเลยนะครับ มันจะเป็นการ Awake Skill Dash ของเรานะครับ จำได้ไหม ตัวเนี้ย Strength Awaken จะ Dash ได้สองทีติด แต่ถ้าเกิดคุณอัพอันนี้ขึ้นมา จาก Dash มันจะกลายเป็น Flash Step ครับผม เดี๋ยวผมลองอัพเลยแล้วกันนะ โอเค ดูนะครับ นี่แบบนี้เลย
แล้ววาร์ปไกลกว่าเดิมด้วย
แล้วไกลกว่าเดิมนะ โคตรน่าเกลียด ดูดิ เนี่ย แล้วก็ยัง
และ
แล้วก็ยังมีไอ้นี่อีก โอ้โห ดู พี พี จะสู้ยังไงวะ Strength แม่งโกงจัด
ประเด็นน่ะ แล้ว Flash Flash Step มันใช้ได้ต่อเนื่องนะ ดีกว่าหลบ
เนี่ยดูดิ
หลบมันยังมี delay อะ
น่าเกลียดมาก เอาจริง เอาจริง Strength ถ้าผมมองเรื่อง พี วี พี มองเรื่อง combo คือแม่งน่าเกลียดเลยอะ่ะ เออ โอ้โห โหดจัด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวแรกครับ Rising Kick Rising Kick เนี่ยมันจะเป็นการเอาพูดตรงๆ มันมันคือเตะปิด combo เพราะว่าเมื่อคุณใช้เนี่ย มันจะเตะทิ้งเลย อ่ะ สมมุติว่าเราจะ combo ใช่ไหมสมมุตินะ สมมุติผมต่อย ต่อย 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 จะปิด combo นี่เตะทิ้งเลย เห็นไหม มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นมา สองร้อยหกสิบ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดคุณต่อยรัวๆเนี่ย เห็นป่ะ มันก็จะเป็นการผลักออกไปโง่ๆเลย เพราะงั้นเขาจะใช้ Rising Kick ในการ ปิด combo นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ ต่อมาครับ Uppercut อ่ะผมขอเรียก Uppercut นะ ติดคำนี้ไปแล้ว แต่จริงๆมันอ่านว่า Up Life นะครับ หรือ Up Lift สักอย่างนี่แหละนะ อ่า มันจะเป็นการ combo แบบนี้ ต่อย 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 งัดขึ้น อ่า แล้วก็ต่อย ต่อย ต่อย เตะลง อ่า ของ X Smash อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมมัน มันเริ่มละ มันเริ่มจะเป็น combo แล้ว นะครับ อ่า ต่อไป Eagle Drop นะ Eagle Drop ไหนลองสิ ตัว V เหรออันนี้ไม่เคยใช้นะ อ๋อ หุ้ยแอบดู combo ได้ยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าถ้าสมมุติผม X แล้วผม C ปั๊บแล้วผม V อ๋อ V ไม่ได้ โอเค V ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน
V V
Aim ล็อกเปล่า เหมือนมันจะ Aim ล็อกเลยนะ
คือยังไงวะ
แบบว่ามันล็อก มันล็อกเข้าตัวอะเมื่อกี้
อ่ะมึงลองแดดนะตอนหล่นลงมา
เดี๋ยวลองลองเว้นระยะ
มึงลองแดดดู เดี๋ยวกูลองใหม่
อาได้
ปั๊บ ปั๊บ อ๋อ
เฮ้ย Aim ล็อกหน่อยหนึ่ง
เล็งได้มันเล็งได้ มันเล็งได้ นะ แต่ก็ต้องหาวิธีใช้ดีๆ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ Talon Strike นะ ตัว B อ๋อ เนี่ยที่โดนบอทเตะบ่อยๆ อ๋อ ไอ้ท่าเตะขนนก
วาร์ป เหมือนมันเหมือน เหมือนอันนี้มันจะวาร์ปมาเตะนะ ถ้าเว้น เว้นระยะสักหน่อยหนึ่ง
สักหน่อยเหรอ อ่ะ ลองลองลอง
ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยแหละมั้ง
โอ้ warp หาอย่างนี้เลย แล้วก็นี่ไง แล้วก็นี่ไง อ๋อเยส แล้วก็ลงมาเตะหน้า โอ้ย เอาแล้ว เริ่มแล้ว กูเริ่มบ้า combo แล้ว แย่ละ
อ๋อ สติง
เอาแล้ว กูจะไม่เป็นนักเวทแล้วไง เอ้ย แม่งสนุกว่ะ <laughs> อ่ะ
ชิบหายแล้ว
โอเค โอเค ต่อมานะครับ Triple Kick นะ จะเป็นการเตะจับไว้นะครับ อย่างนี้ ตึกตึกตึก อ่า แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ Spin Kick เนี่ย เตะทิ้ง เนี่ย กระเด็นเลยนะครับ แล้วก็จะติด
อ๋อ
อ่า เจาะเกราะ อ่า ติดเจาะเกราะด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า Forest Strike เหรอ โห อ๋อ นี่ cutscene เป็นท่าจับ
ท่าต่อยโกโจ
เยเค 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 อู้ อันนี้ อันนี้ท่าปิด combo ที่ดีเลย เอ้ย อันนี้ผมคิด combo ในหัวได้มาแล้ว ลองดีกว่า ลองเลย ลองไหม ลองดีกว่า
ต้องลองแล้วเปล่า
อ่ะ แต่ดู ดูท่าให้หมดก่อน เดี๋ยวสอน combo ให้ตอนจบแล้วกัน อ่ะ ดูท่าให้หมด ดูท่าให้หมด เอา judo throw เข้ามา แล้วก็ เอ้ย เอา shoulder throw กับ judo throw เข้ามา อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู shoulder throw ก่อนนะครับ shoulder throw เป็นการจับทุ่มนะแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า อีกท่าหนึ่งนะครับ มันจะเป็น judo throw เป็นท่าเคาน์เตอร์ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเองตีพี่มานะ พี่บอก พี่จะบอกว่าตี
อา
เองตีนะ
อา
ตี อ่ะ แค่นี้เลยนะครับ เป็นการเคาน์เตอร์เห็นไหม ใช้ยากมันแบบเสี้ยววิจริงๆนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ ใครจะอัพก็อัพ ไม่อัพก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับทุก skill ของสาย Strength นะครับ รวมถึงความสามารถทั้งหมดนะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ อ่ะ อ่ะ ไทยดี แถม combo ให้น้องๆสักนิดนึงละกัน ขอกันเข้ามาเยอะ ขอทั้งในไลฟ์ ขอทั้งในคอมเมนต์ โอเค อ่ะ ให้ ให้นิดเดียวนะ เอานิดเดียวพอนะ แต่ back flash ไม่สอน อันนั้นไม่ได้ ไม่ได้เลย combo เดียวแตก
อาเป็นฝูง
อันนั้นอันนั้นให้ไม่ได้ <laughs> เอาเอาเอาอันนี้ไปอันนี้แบบเด็กเล่น อันนี้อันนี้แบบเด็กเล่นไปก่อนนะ
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมผมนั่งจัด combo เรียบร้อยแล้ว คิดค้นอยู่ประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้ออกมาเป็น combo นี้นะครับ combo ที่จะทำต่อไปนี้นะ ค่อนข้างจะใช้กับคนถ้าเป็น พี พี เนี่ย ยากนิดนึงแต่ใช้ได้จริง แต่ถ้าเกิดใช้กับมอนเนี่ยคือใช้ได้ร้อยเลย แล้วก็มอนตัวนั้นจะโดนลำจนตายเลยเดี๋ยวมี showcase ให้ดูนะครับ ก็มาเริ่มเลยดีกว่านะครับ combo นี้ครับจะเป็น combo หมัดล้วนไม่ได้ผสมไสยเวทไม่ได้ผสมอาวุธเลยนะ เป็นผมจัดให้เป็นอ่าหมวด Strength เป็นหมัดล้วนๆเลยนะครับ อนาคตก็สามารถแล้วแต่เลยใครอาจจะเอาเอาไปอดง adapt อะไรก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มันอาจจะเร็วไปสักนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันจะต้องกดช่ำๆนิดนึงนะครับมาปั๊บตามนี้เลย เป็นยังไง โคตรเท่ และนี่คือ damage ที่หมัดเพียวๆทำได้นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าเขามีตัว H ขึ้นมาให้กด แต่มันไม่ทันแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ผมกดตัว G รอไปแล้วนะครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากให้หลอดหลบเขาขึ้นมาเนี่ยพยายามอย่าต่อยเยอะนะครับ combo นี้เนี่ยเป็น combo การกด skill ล้วนเลย เราแทบไม่ต้องเติมหมัดเข้าไปเลย คือทุกคนน่าจะรู้นะครับ การที่โดนตีเยอะๆ หรือโดน combo เยอะๆเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอ่า skill อ่าที่เอาไว้หนีออกที่มันจะให้เรากดตัว H เนี่ยอ่า feel ง่ายๆ เหมือนบังคับออกอ่ะอ่าบังคับหลุด combo ให้เขากดนะครับ เพื่อกันตายนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ combo เยอะเกินนะครับ มันจะใช้ได้ไม่หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดทำอย่างพอดีเนี่ย จะกดเรียงได้ครบทุก skill เลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปปรับใช้แล้วกันแต่ผมโชว์ให้ดูอีกทีแล้วกัน อีกทีนึงเมื่อกี้อาจจะไวไปนะครับ มาปึ๊บนี่นะครับ จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะอ่ะก็เอาไปลองทำดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมกลัวตัว H เขาจริงๆ ก็ตัดออกไปสัก skill หนึ่งก็ได้ อย่างเจ้าตัว Shoulder Throw เนี่ยตัดก็ได้นะ จะตัด skill ตัวนี้ออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่า Rising Kick เตะทิ้งไปเลย แล้วก็เอา B ดึงเลย แล้วก็ปรับเป็นตัว Forward Strike เนี่ยแทนเลยก็ได้ ยังไงตัว H ก็ไม่ขึ้นมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใส่เจ้าตัว Shoulder Throw มาเนี่ยเพื่อเติม damage เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดอุ้ยผมไม่อยากให้ตัว H เขาขึ้นมาเลยว่ะพี่แบบกลัวแบบหลุดก็เนี่ยตัดตัวนี้ออกแค่นั้นเลยแล้วก็จะเป็น Z X V B นะครับ แค่นั้นเอง ตรงนี้ก็เอาไปปรับใช้ดู เดี๋ยวลองกับมอนให้ดูหนึ่ง หนึ่ง take แล้วกันปะปะ โอเค โอเคตรงนี้ผมจะไม่ buff ไม่อัพอะไรเลยนะ ผมจะแบบหมัดล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยว่าไหวไหม มา อืมดูดิ โอ้โห เป็นไง โคตรมันน่ะ คือแบบ กดมันมากนะครับ นี่แค่หมัดนะ ถ้าเกิดเอาไป combo กับเจ้าตัวไสยเวทได้อีกเนี่ย โอ้โห เพลินๆเลยครับ เนี่ยครับ บอทไม่ได้สวนครับ เป็นไง ชอบไหม love ไหมเฮ้ยผมต้องไปซื้อโทจิมาลองเล่น Strength แล้ววะ โคตรน่าเล่นเลยอ่ะคลิปนี้ก็ ให้เต็มที่เลยนะ เออ ถือว่าชดเชยคลิปที่แล้วแล้วกัน เออ นะครับ ที่ทำตามคำพูดไม่ได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ผมบอกว่าจะบอกว่าเจ้าตัวที่ restat ตัวนี้หายังไงใช่ไหมอ่า นี่ refund stat ตัวนี้หายังไง ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่เลยนะครับ วิธีหาของผมมันจะง่ายมากๆ ตาหนึ่งเนี่ย ผมลงนะ ได้อย่างน้อยเลย หนึ่งถึงสอง ชิ้นเลยนะครับ มันออกง่ายมาก แต่ต้องมาหาในนี้นะ หาใน mission จะไม่เจอนะครับ นี่เลยผมลงที่ invest ตัวนี้เลยนะครับ เข้าไปนะครับ กด teleport ตรงนี้เนี่ยพูดง่ายๆมันคือการลงดันนะครับ คุณจะลงระดับอะไรก็ได้เลย เอาที่คุณคิดว่าไหว เนี่ยลงไปเลยนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้ดันง่ายๆหน่อยอ่ะไป Cursed School นะครับ ความยากก็เลือกเลย ยิ่งเราลงหลายดาวนะครับ ของในดันก็จะคูณโอกาสจะได้ของดีมันก็เยอะขึ้น ตาม step นะครับ ตรงนี้ก็เอาที่ไหวนะครับ แล้วก็กด Create Lobby มีเพื่อนก็รอเพื่อนจอยเข้ามา ถ้าไม่มีโซโล่ก็กด Start เลย แค่นั้น เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกตรงนี้ให้ คลิปนี้แค่มาบอกวิธีหาเจ้าตัว Refund Stat นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปสาย Strength นะ เอาใจสาย Strength นิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนักงานกันด้วยนะครับ และถ้าคลิปแบบนี้ มีคนกด Like เยอะ มีคนดูเยอะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆตามมาต่ออย่างแน่นอน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไป